สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมเนาะก็เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับวันนี้มีโอกาสนะครับพี่ๆได้มาสรุปผลลาวพัฒนานะครับเพราะว่าวันนี้ออก OT มานะครับแล้วก็มาลุ้นแนวทาง รัฐบาลลาวเนาะแล้วก็มาลุ้นแนวทาง เลขไอ้ไข่ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่ติดตามเลขไอ้ไข่เนี่ยผม ถ้าเกิดมองดีๆนะครับพี่จะมองเป็นเลข1เลข7ก็ได้นะครับเนาะนะครับสำหรับแนวทางไอ้ไข่เนาะนะครับท่านใดที่ติดตามนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านเลยที่เข้ามาติดตามแนวทางเลขธูปนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แปลให้นะครับปกติแล้วผมจะแปลให้เนาะแต่วันนี้ผมให้แค่ที่ผมมองเห็นเป็น798นะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ยมองเป็นเลข1ก็ได้นะครับพี่ๆ ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นความชอบแต่ละบุคคลนะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะครับส่วนท่านใดที่ติดตามนะครับแนวทางเลขธูปนะครับแนวทางสูตรคำนวณนะครับที่ผมลงให้เนาะอาจจะไม่มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆเนาะตัวเน้นตัวเจาะก็คือไม่มาในตัวเน้นมาตัวเจาะนะครับพี่ๆก็ยังดีกว่าไม่มานะครับพี่ๆเนาะ นะครับ ก็ใน ลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่19นะครับพี่ๆผลที่ออกเลข6ตัวนะครับ564091นะครับผม56เลขล่างชุด6ตัว40เลขล่างชุด4ตัว3ตัว091นะครับพี่ๆเนาะไม่รู้ว่ามีท่านใดแตก4ตัวหรือเปล่านะครับเนาะ เพราะว่าบางที่บางพื้นที่เขารับ4ตัวนะครับ ท่านใดเอา9ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่91ตรงๆนะครับเสียดายที่ผมไม่ได้เน้นให้นะครับผม ส่วนท่านใดเอา0ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่4004นะครับเนี่ย ก็ตัวเจาะนะครับมาตรงกลางเลยนะครับ3ตัวเนี่ยผมเสียดายนะครับพี่ๆดูดิ091เนาะนะครับ นะครับกับ3ตัวตรงนะครับผมแต้มเดียวเองนะครับแต่ว่าท่านใดที่จับวินตารางนะครับแตก3ตัวนะครับ091นะครับผมเนาะในงวดนี้ก็ถือว่าปังๆนะครับพี่ๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ จับวินตารางนะครับแล้วก็สายวิ่งสายรูดเนาะแล้วก็สายเจาะนะครับส่วนสายเน้นต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆสำหรับลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับวันที่21นะครับพี่ๆวันพุธที่21นะครับเนาะ อย่างที่บอกเนาะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาสรุปผลแนวทางแล้วก็ทำแนวทางนะครับ ลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับผม ลาวพัฒนานะครับวันพุธนะครับพี่ๆวันพุธเนี่ยผมดูจากสถิตินะครับพี่ๆ8เดินดีมากๆเนาะแต่ว่า ในสูตรคำนวณเราเนี่ย ก็8มีอยู่แต่ไม่เด่นเท่าไหร่นะครับเนาะ ท่านใดที่ชื่นชอบในการดูสถิตินะครับ8เนี่ยเด่นนะครับวันพุธนะครับพี่ๆตารางนะครับผมได้นะครับก็จะมีในที่เลข6เลข0เลข7เลข8เลข3เลข5นะครับพี่ๆเนาะ7 8 6 3 0 5นะครับ เด่นนะครับพี่ๆเด่นในงวดนี้นะครับผมให้ไปที่เลข7นะครับแล้วก็เลข0นะครับเนาะอีกตัวเนี่ยผมชอบเลข6นะครับเนาะแต่ว่าเด่นเนี่ยให้7กับ0นะครับ มาดูในตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่03 05 08 73 76 78นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่03 78 73นะครับ3ตัวนะครับพี่ๆ703 078นะครับ3ตัวผมชอบเนาะ เนี่ย703นะครับพี่ๆหรือว่า73นะครับ สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูด7กับ0นะครับพี่ๆ0 0น่าจะไหลเนาะล่าสุดมา40นะครับ ผมให้ไปที่เลข 7 นะครับพี่ๆ สายวิ่งสายรูดเนาะเม็ดเดียวนะครับให้ไปที่เลข 7 นะครับท่านใดชื่นชอบเนาะ ก็ขอให้มาเด้งๆนะครับปังๆก็แล้วกัน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับลาวพัฒนาเนาะวันที่ พุธนะครับวันพุธที่ 21 นะครับพฤษภาคม 2568 นะครับก็ขอให้มาใน แบบงวดล่าสุดก็พอเนาะขอให้มาในงวดล่าสุดแบบเนี้ยนะครับพี่ๆ เนาะวิ่งรูดที่ 9 นะครับ นะ3ตัวก็เกือบนะครับเนาะ นะครับ090 มา 091 นะครับน่าเสียดายนะครับแล้วก็ ท่านใดจับบินตารางเนี่ยได้เฮบนล่างเลยนะครับ 6 ตัวนี่ผิดตัวเดียวนะครับพี่ผิดแค่เลข5เนาะ เราไม่มีเลข5นะครับทั้งนั้นได้แตก6ตัวนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 19 นะครับอย่างที่บอกเนาะพี่ๆบางทีเขาเรียกว่าจะเรียกว่าความบังเอิญหรือว่ายังไงเนาะเวลา วันพระเนี่ยนะครับพี่ๆวันพระทีไรเนี่ยเขาชอบมี9มี8นะครับเนาะแล้วบังเอิญแนวทางผมที่คิดคำนวณเนาะวันจันทร์เนี่ยตรงกับวันพระนะครับพี่ๆแล้วก็คือชอบเลข9ด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็มาจริงๆนะครับก็ยินดี กับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมเนาะก็ในวันพุธเนาะวันพุธก็ขอให้แนวทางขอให้เดินดีนะครับปังๆอย่างต่อเนื่องก็แล้วกันนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับแอดขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางนะครับแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าบางทีช่องผมเนี่ยก็คืออยู่มาหลายปีแล้วแต่ว่าบางทีเหมือนจะ โดนปิดกั้นนะครับเนี่ยโดนปิดกั้นนะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่านบอกว่าเวลาลงคลิปไม่เด้งคลิปไม่เห็นนะครับเนาะอันนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ